สวัสดีจ้า ยายไหวมาชมสวนละ เพิ่นอยากได้สลัดไปกับก๋วยเตี๋ยว เพิ่นมาเห็นแล้วนะ โอ้ย ยายไหว ลกสลัดให้ข้อยไปไว้กับก๋วยเตี๋ยวเด้ มันยังอ่อนๆ นะสาว เส้นมันต้นบ่ทันใหญ่นะ มันกำลังเป็นตาแซ่บกับก๋วยเตี๋ยวเส้น ได้ตั๊ว สะดวกยายไหวบ่มีไผกินซ่อยเด้ <laughs> ก็เลยอีลกให้เพิ่น อันเพิ่นอยากได้ก็ได้พุ้นล่ะ ลกไปโลดเนาะพี่น้องเนาะ แนวมันถี่กัน เพิ่นว่ามันลกให้ข้อยแด่ ข้อยอยากไปกับก๋วยเตี๋ยว ว่าเสร็จมื้อขนาดพี่น้อง อ่อนๆ นะนี่ นี่ พันธุ์อ่อนๆ นำหมู่นั้นแม่นเบิด ยายไหวกะทั้งเขียวปีทั้งสลัดอ่อนๆ น่ะจ้ะล่ะ เอาให้เพิ่น เฮาบ่งถี่หั้นกะจริงอยู่ มันค่อยขาว เพิ่นว่าน่ะ นี่ มันนั้น มันขึ้นออก มันค่อยขาว ว่าซั่น เพิ่นว่าน่ะ มัน คันต้นใหญ่ มันนะ เอาต้นส่ำเนี่ย พอดีกับก๋วยเตี๋ยว ว่าซั่น เพิ่นเอาไปผักพันธุ์ก๋วยเตี๋ยวพื้นบ้านเฮา บ่มียุกมียา มีอันใดกินก็บ่ได้คึดได้เคือง ว่าซั่น เพิ่นว่านะ เอาให้แด่ ว่าซั่น อันยายไหวก็ว่า มันก็กิน ย้านกินบ่ทัน อันพ่อสลัดเนี่ย คันกินบ่ทัน มันแก่เกินหั้น มันบ่คือผักอันอื่น ย้านมันออกไปทั้งขมทั้งหยังซะ มันได้เวลาเก็บของมันละ ก็เก็บกินไปนำโลดซะ หั่นล่ะ เพราะว่าผักอันอื่นนี่ เอาเป็นแกงเป็นผัดเป็นอย่างใดนะ อันนี้มันได้แต่ไปเฮ็ด อันใดล่ะ เขาเฮ็ดอันไปกับตำส้มกับก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ยำสลัดจังซี้ก็ เขาก็ไปแปรรูปเอาได้อยู่ อันว่าพื้นผักสลัดเฮาเนี่ย เฮ้ย ยายไหวก็ไปล้างฮากให้เขา เขาว่า โอ๊ย เอาโลดนะ ยายไหว มันอ่อนไปได้แล้ว ว่าซั่น มันสิกินบ่เบิดดอก พุ้นน่ะ ยาวไปสุดว่ะ แล้วยายไหวบ่งไว้อีก พุ้นน่ะอีกอะ กินปานใด แต่ว่าดุเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าบ่ค้าน กับเฮามีน้ำมีนั่นหดนะ เฮาก็บ่งไปเรื่อยๆ ก็เบิ่งเบี้ยคะน้าแม่เด้ พุ้นน่ะ แม่นเบิดเนี่ย นี่ ยายไหวก็ลกสลัดออกแล้วก็อีบ่งคะน้าหั้นใส่ไปนำ ได้อันใดก็บ่งไปนำ เพิ่นว่ามันค่อยอัน บ่ได้หดถิ่ม มันบ่ได้หดตาดินถิ่มหั้นนะ เฮาก็เสียหญ้านี่ออกแล้ว เฮาก็เอาคะน้าใส่ไปนำก็ได้บัดเนี้ย เฮาลกสลัดออกแล้ว คันบ่พอเพิ่นก็ยับไปจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย ผักสลัดนะ เอาลงไป เพิ่นว่ากำลังกลับ ยายไหวเนี่ยว่าซั่น อัน เพราะว่ามัน เอาตั้งมานี่ก่อน มันกำลังกลับ เพราะว่ามันต้นบ่ใหญ่ คันมันใหญ่หลายหั้นมันนี่ขม ว่าซั่น อันส่ำนี้เจ้าลกไปโลด ว่าซั่น เพิ่นเว้านะ เออ เอาแต่เจ้าว่า คันเจ้าบ่ติว่ามันต้นน้อยอะ ซั่นดอก บ่ บ่ ยายไหวก็ลกไป มันเป็นดินทราย ดินทรายอันพื้นบ้านเฮานะ มันเป็นดินทราย คันเพิ่นบ่พอเฮาก็มาลกอีกได้ คันเพิ่นพอแล้วกะแล้ว คันเพิ่นบ่พอหั้นแนวมันสวนเฮาอยู่กับนี่เนาะ เฮาก็มาลกได้ เสียยามใดก็ได้ อันลกให้อีกแด่ๆ ยายไหวสิกะ เฮาก็ลกทัน ลกได้ซั่นดอก ยายไหวก็เลือกเอาหม่องใดที่ๆ กับต้นห่างๆ อันหั้นเอา เออ ยายไหวก็เลือกเอา ซุม พุ้นนะ ตาสะออน ตาสะออนซุมนี้ พุ้นนะ อยู่ห่างหั้นก็มี คันบ่พอนะ ว่าพื้น อันนี้หั้นแม่ก็หั้งบงไป ว่างอันใดก็บงไปซั่นนะ ซุมห่างกระถางยายไหว เอาไว้ว่างก็บงไปนำอีก ปล่อยเลยว่า ซุมห่าง ซุมพุ้นกะยายไหวกะบงไปนำ คันเพิ่นบ่พอยายไหวกะจะค่อยมาเอาใหม่ คันเพิ่นว่า ยายไหวเก็บให้อีกแด่ ยายไหวก็เก็บให้ โอ้ย ผักพื้นบ้านเฮา จั่งแม่นสวยๆ หอมป้อมอ่อนบ่นั่นนะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ ยายไหวพาแซ่บ สลัดอ่อนๆ กรอบๆ กับเฮ็ดยำ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว หรือกับตำบักหุ่งหยังได้หลายอย่าง อันแหนมเมืองหรือหยังทุกอย่างอะ ผักพื้นบ้านเฮานะ สวัสดีจ้า ติดตามยายไหวด้วยจ้า